เปิดตัวแล้ว OnePlus 13 เวอร์ชัน Global ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ความจุสูงสุดแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก พร้อมแบต หกพัน มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้เปิดตัว OnePlus 13 เรือธงรุ่นล่าสุด เรือธงรุ่นล่าสุดในตลาด Global แล้วครับ หลังจากที่เปิดตัวที่จีนไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งในเวอร์ชัน Global นี้ก็ยังจัดสเปคที่น่าสนใจเหมือนเดิม โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียด สอง เค Plus ความสว่างสูงสุด สี่พันห้าร้อย นิต ใช้ชิป Snapdragon แปด Elite ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ มีเลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ มีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิกกับ ห้าร้อยสิบสอง กิก ให้กล้องหลัง สาม ตัว ที่พัฒนาร่วมกับ Hasselblad มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง periscope สาม เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด ทับ หกสิบเก้า บนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส สิบห้า ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ สมาร์ทโฟน OnePlus 13 เวอร์ชัน Global มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท และรุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ